สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านนะครับ ว่ามื้อนี้แดดหลายครับพี่น้องฮ้อนหลาย มื้อนี้ผมสิมาสำรวจเบิ่งหน่อไม้ครับ หน่อไม้ในห้วยบ่าวเด่นนะครับ ก่อนที่จะเติบโตเป็น เอ่อเป็นไผ่นะครับ เป็นเป็นไผ่ในอนาคตนะครับ นะครับมาเบิ่งหน่อไม้ครับ อ่าครับลงไปเบิ่งกันครับ หน่อไม้ หน่อไม้ไผ่ป่าครับ อยู่ใน ริมห้วยพี่น้อง มาเบิ่งกันครับว่าหน่อไม้ปีนี้เหลือหลายส่ำใดครับ พอสิยัง เติบโตเป็นไผ่ ในอนาคตหรือเปล่าครับ อ่าครับนี่ครับหน่อไม้ คุมื้อบ่กินแล้วครับพี่น้องเซากินหน่อไม้แล้วครับ <laughs> ปล่อยไว้ให้มันใหญ่ครับเพราะว่า ยามเกี่ยวข้าวสิมาเอา ไผ่เหล่านี้แล้วครับ ไป ไปเป็นตอกครับ เอาไปจักตอกมัดข้าวครับผม ไปครับผมพาย่างเบิ่งครับ พาชมครับ หน่อไม้ไผ่ป่าครับ ปีนี้คนก็มาหาหลายครับหาหน่อไม้หลายครับ พอสิยังหลงเหลือไว้ให้เป็นไผ่ เอาไว้จักตอก มัดเข่า ในเดือน พฤศจิกาธันวาหรือเปล่าครับผม โอ้ยังเหลือหลายครับเนี่ยเป็นสิเป็นไผ่ กำลังขึ้นครับแทงนอขึ้นแล้วครับผม เออนอนี้โดนโดนตัดแล้วครับนอนี้ นอนี้โดนตัดไปแล้วครับ สงสัยเขาไป ซุป ไปเห็ดซุปหน่อไม้กินแล้ว <laughs> อืม อืม ยังเหลืออยู่เยอะไหมครับเอ่ย โอ้คนมาหาหลายครับหน่อไม้ หน่อไม้ริมป่า ริมเอ่อริมแม่น้ำครับ ริมห้วยริมแม่น้ำโอ้ยังครับนะ อืม กำลังแทงขึ้นมาครับอีกหน่อนี้ครับ หมอเอาไปกินครับผมพี่น้อง ใบมันเป็นกอไผ่ครับเป็นต้นไผ่ครับพี่น้อง เนี่ยหน่อนี้เหมือนกันนะครับเนี่ย กำลังขึ้นครับ โอ้คนตัดไปแล้วครับนี่ ริมตลิ่งริมห้วยนะครับเนี่ย ไปไปดูอีกครับ อีกกอครับ อืม อ๋อ กอนี้ก็ขึ้น ขึ้นสูงแล้วครับ นี่แหละครับ ยามเกี่ยวข้าวครับสิมาตัดไปเฮ็ดตอกครับ ตอกมัดข้าวครับพี่น้อง อืม อู้เป็นตาซิงูหลายครับพี่น้อง อากาศเย็นๆอย่างนี้ครับ <laughs> นี่ครับหนอนี่ครับขึ้นแล้วครับ วันนี้บ่าวเด่นครับพาสำรวจครับ อ่า หน่อไม้ไผ่ป่าครับ ที่เกิดริมห้วยแถวหน้าบ่าวเด่นนะครับว่า ยังเหลือหลายอยู่บ่ครับ พอสิได้จงไว้ เอาไป เป็นไผ่ ไว้จักตอกมัดเขาหรือเปล่านะครับ อืม ไปไปเบิ่งอีกที่หนึ่งครับ แทงน้ำครับ เห็ดใบไส้ครับวัสดุน้ำมาปลูก ปลูกพืชปลูกผักแถวนี้แหละครับ แต่ยังบ่ใส่ได้บ่ได้ใส่ประโยชน์เลยครับไปเราไปเบิ่งกันครับอีกที่หนึ่งครับมาเบิ่งหน่อไม้ครับ หน่อไม้ในเขตห้วยบ่อเด่นนะครับ ว่าจะยังเหลือเหลือ พอไว้ ไว้เห็ดตอกมัดเข่าหรือเปล่าครับ โอ้ครับต้นนี้เยอะหลายครับ นี่ต้นนี้ใหญ่ครับผม อืม ครับ กำลังขึ้นครับพี่น้องพี่น้องครับ ไปดูข้างในครับพี่น้องอืม อุ้ยตายตาย โอ้น้ำไหลครับ โอ้แดดแรงมื้อนี้ครับแดดแห้งหลายครับ ก็ยังพอมีหลงเหลือนะครับ หลงเหลือไว้ เอาไว้เป็นไม้จักตอกมัดเข่าครับผม ไม้ตอกตอกมัดเข่าครับ ยังพอมีอยู่ครับ อ่าครับ เพราะว่า คนมาหาหลายครับพี่น้องเอ้ยหาหน่อไม้หลายครับ ยังพอมีหลงเหลือขึ้นไปเป็นต้นไผ่ครับ นี่ครับยังพอมีอยู่ครับ ยังพอมีครับ ไผ่ป่าครับไผ่ ไผ่ที่เอา ไปเห็ดตอกมัดเข่าครับพี่น้อง โอ้ครับขึ้น ขึ้นหลายครับ ยังพอมีอยู่ครับ <coughs> คนก็มาหาหลายบางเลยครับมาขวัดเอานะครับโอ้ย ปานนั้นก็ยังหลงเหลือครับ อืม สองต้นนี้ครับ นี่ครับอืม อืม ไปไป ไปเบิ่งอีกที่ครับ ยังยังหลงเหลืออีกครับกอนี้ครับผม กำลังแทงหน่อขึ้นครับ หน่อไม้ไผ่ป่าครับ ไปเบิ่งอีก ไปดูอีกกอหนึ่งครับ อืม อันนี้ไม่ผมมาปลูกไว้ครับนี่ ไม้ไผ่บ่อเด่นมาปลูกไว้ครับตัวเนี้ย อ่า โมเมนไม้ไผ่ป่าด้วยครับเนี่ยมาปลูกซัดๆเลยครับพี่น้องเลย มันต่างกันไหมเห็นบอกครับอันนั้นจะเป็นสีแดงครับ แต่ตัวนี้เป็นสีเขียวครับผมปลูกไว้ครับ อยู่ริมห้วยครับ อ่าริมห้วยครับพี่น้อง ห้วยเย็นสบายครับ งูหลายครับพี่น้อง มีแต่งูใหญ่ครับแถวนี้อุ้ย เมื่อก่อนเห็นต้นน้ำต่ำๆครับพี่น้อง บ่แม่นพญานาคคนละครับเว้ย นี่หน่อหน่อไม้ไผ่บ่าวเด่นปลูกไว้ครับ ปลูกจนกอใหญ่แล้วครับ อ่า ฝั่งนู้นก็น่าจะเหลือเยอะเหมือนกันครับ หน่อไม้ไผ่ นี่ครับกำลังแทงขึ้นมาครับ แต่ว่าหน่อใต้ดินนี้ไม่ค่อยมีแล้วครับ เกิดน้ำหมดท่านครับคนเอาไปกินครับ นี่ไงครับหน่อนี้ใหญ่เหมือนกันครับ อืม นี่เป็นหน่อไม้ไผ่ป่าครับ เกิดเองตามธรรมชาติครับ ริมตลิ่งครับ ริมห้วยครับพี่น้อง ยังพอมีหลงเหลือไว้ให้ เอาไปเห็ดตอกมัดเขาครับพี่น้องเอ้ย ยังพอมีหลงเหลือครับ แต่คนก็มาหาหลายครับพี่น้องเอ้ย หาหลายเหมือนกันครับ เบิ่งหน่อยครับครับขุดขุดเป็นทางเลยครับพี่น้องเอ้ยคนหา หาหน่อไม้ แต่ช่วงนี้ยาม ยามเบียกยามงานครับเพิ่นไปเฮ็ดนาครับ ไปทำไร่ทำนาครับก็เลย หน่อไม้ก็เลยหลงเหลือครับพอได้แท่งหน่อขึ้นครับ แท่งหน่อขึ้นเป็นไผ่เลยครับ มันนั่นมันบุกเอานะครับ บางทีคนทางอื่นครับคนทางอื่นมา มาเอาไผ่ครับไปเฮ็ด เป็นเห็ดตอก ตอกมัดข้าวครับ เพิ่นมาตัด ขึ้นเอาบ่ได้เพิ่นขึ้นเอาเพิ่นครับ เอาริมปลายเพิ่นครับ เพราะว่ามันเป็นหนามครับเพิ่นเข้าบ่ได้ครับแต่ว่าขึ้นพุ่นครับ <laughs> คนทางอื่นครับ เขามาหาเอาครับผม เว้าก็บ่ได้ครับเพราะว่ามันเป็นที่สาธารณะครับ ถึงแม้จะอยู่ใน เขตที่ดินของเราครับไม่ใช่เขตที่ดินหรอกครับอยู่ในเขตบริเวณใกล้ที่ดินของเราครับ แต่ว่ามันเป็นที่สาธารณะครับทุกคนมีสิทธิ์มามาหามาเอาไม้ไปได้ครับ ถ้าเป็นไม้ไผ่ป่าครับแต่เนี่ยผมปลูกไว้นะครับ ในไม้สังไผ่ก็ปลูกไว้ครับอย่ามาเอาของกันเด้อครับพี่น้องเลย <laughs> ริมห้วยห้วยนี้เป็นที่สาธารณะ ทุกคนมีสิทธิ์ใช้ประโยชน์ได้ ร่วมกันนะครับพี่น้อง อ่ะครับมื้อนี้ก็ บ่าวเด่นครับพามาสำรวจ ไม้ไผ่ป่าครับในเขตบริเวณห้วย ติดที่ดินบ่าวเด่นนะครับ มาสำรวจว่ายังหลงเหลือพอ พอสิเอาไว้เฮ็ดตอกมัดเข่าหรือเปล่าครับ ครับวันนี้ก็ต้องขอลาทุกท่านเพียงเท่านี้นะครับผมสวัสดีครับ พบกันใหม่คลิปหน้าครับ